เหยื่อเขียดนะครับเหยื่อเขียด จ๊ะเอ๋
ใจ
<laughs> มื้อคืนได้บ่
โอ้ยกำลังใส่กำลังลง
บ่
หาเหยื่ออันนี้บ่ได้
เหยื่อเขียดนะ
เออเขียดจำมันจะโดนหรอเขียดอีแยะ
เกยแอะ
อืม
อืม
กำลังลงมันจะกินบ่
นี่ละจ้าตัวใหญ่โบกแท้
เหยื่อเทวดาขอมันหาบ่ได้
จ้ามีคาถาอื่นป่าบ่ ฮะ มีคาถาอื่นป่าบ่
โอ้
<laughs> ดีดน้ำปะ พิษคางบ่นะ
ไปใส่ในน้องก็ขี้ขานไว้ตึงมันลงยาก น้องจะแดงไหม
นี่ละนี่ละ ปลาเขานี่ละปลามันเบื่อขึ้นมาปลาเขาเบิดแล้ว สวย พ่อ ยะแน่นอนเนาะมาทานเนาะ เยี่ยมเนี่ยเยี่ยมเนี่ย เยี่ยม
เอาเอา
เออเยี่ยมมาไปต่อ
เยี่ยมเนี่ยเดี๋ยว
จะขั้นจะขั้นนี่
สามสิบ
สามสิบเออ
สามสิบกว่า
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมได้แถวนี้เลยอ้อมน้อง
โอเค เออพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันเห็นไหม
อืม
นายกโต้บอกกันเด้อมือเสา
เดี๋ยวจังตัว
เออ
เดี๋ยวคนมาเบิ่งเนาะ ใส่แค่นี้
นี่ครับบรรยากาศ
อุ้ยเงาเขาเขาเขาไม่จะกระปุก
ทงไฮทงหน้า จ่าคิมว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แม่นความเล่าอีหลี อันนี้บทเทียงครับบทเทียง
ป้านี่ว่าตึง
ปลาหยัง
ก็ลูกพ่อว่ะ
ต้องมีแม่มันอยู่นี่ละ น้ำก็หลายอยู่ครับ